พระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งที่ระลึกอันสูงสุดของพวกเราทั้งหลาย สิ่งอื่นที่จะเป็นที่พึ่งที่ระลึกยิ่งไปกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว ดังนั้นจึงขอเรียนเชิญทุกท่านพึงตั้งใจ กล่าวคำนอบน้อมและสรรเสริญคุณของพระรัตนตรัย ด้วยการสวดมนต์ทำวัตรเช้าโดยพร้อมเพรียงกันนะครับ
โย โส ภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ สวากขาโตเยนะภะคะวตาธัมโม สุปฏิปันโน ยัสสะภะคะวะโต สาวกสังโฆ ธัมมยังภะคะวันตังสัทธัมมังสสังฆัง อิเมหิสกาเร หิยะทาระหังอาโรปิเตหิอภิปูชยามา สาธุโนภันเต ภะคะวาสุจิราปรินิพุตโต ปิ ปัจฉิมาชนะตานุกัมปมานัสสา อิเมสกาเรทุกขตาปนาการภูเต ปฏิคันหาตุ อัมหากังทีกรตังหิตายะสุขายะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวตาธัมโม ธัมมังนัมมัสสามิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ หันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโตปุปภาคณมการังกโรมะเส นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ หันธรรมยังพุทธาภิทุติงกโรมะเส โย โส ตถาคโตอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจรณสัมปันโนสุขโต โรกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุษย์สานังพุทโธ ภะคะวา โย อิมังโลกังสเทวกังสมารกังสพรหมกัง สัสสมณพรหมนิงปัจจังสเทวมนุษย์สังสยังอภิญญาสัจจิกัต ตวาปเวเทสิ โยธัมมังเทเส สิอาทิกัลยาณังมัชเช กัลยาณังปริโยสานกัลยาณัง สัทธังสัพพยัญชนะเกวรปริปุณณังปริสุทธังพระมจริยังปกาเส สิ ตะมหังภะคะวันตังอภิปูชยามิ ตะมหังภะคะวันตังศิรสานามามิ หันธรรมยังธัมมาภิทุติงกโรมะเส โย โสสวากขาโต ภะคะวตาธัมโม สันทิฏฐิโก อากาลิโก เอหิปัสสิโก โอปัญญิโกปัจจัตตังเว ทิตัพโพ วินโย หิ ตามหังธัมมังอภิปูชยามิ ตามหังธัมมังสิรสานามามิ หันธรรมยังสังฆาภิทุติงกโรมะเส โย โส สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ โอชุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ ยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ ยะทิทางจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลา เอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุนายโย หุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสะ ตามหังสังฆังอภิปูชยามิ ตามหังสังฆังศิรสานามามิ หันธรรมยังรัตนัตยปนมคาทายโยเจวะสังเวคปริกิตนะปาทัญจะพนามาเส พุทโธ สุสุทโธ กรุณามหันนโว โยจันตสุทาปรยานโรจโน โลกัสสปาปัวปกิเลสคาตโก วันทามิพุทธังอหมาตเรนะตัง ธัมโมปฏิโปวิยตัสสะสัตถุโน โยมัคคปากามตเพทพินนโก โลกุตโลโยจตถาททีปโน วันทามิธัมมังอหมาทเรนะตัง สังโฆ สุเขตาพยติเขตสัญญิโต โยทิทัสสันโต สุขตานุโพธโก โลรัปปะหิโน อริโยสุเมธโส วันทามิสังฆังอหมาตเรนะตัง อิเจวะเมกันตพิปูจนายกัง วัตถุตยังวันทยตาภิสังขตัง ปุญญังมยายังมะมะสัพพุปัตถวา มาโหนตุเวตัสสะปภาวสิทธิยา อิทาตถาคโตโลเก อุปันโนอะระหังสัมมาสัมพุทโธ ธัมโมจะเทสิโตนิยานิโก อุปสมิโกปรินิพพานิโกสัมโพธคามีสุขตัปปเวทิโต มายันตังธัมมังสุตวาเอวังชานามะ ชาติปิทุกขาชราปิทุกขามรณัมปิทุกขังโสกปริเทวทุกขโทมนัสสุปายาสาปิทุกขา อปิเยหิสัมปโยโค ทุกโขปิเยหิวิปปโย โค ทุกโข ยัมปิจังนรพัติตัมปิทุกขังสังขิเตนะปัญจุปาทานขันธาทุกขา ไสยทิทัง รูปูปาทานขันโท เวทนูปาทานขันโท สัญญูปาทานขันโท สังขารุปาทานขันโท วิญญาณูปาทานขันโท เยสังปริญญายะ ทารมโนโสภควา เอวังพาหุรังสาวเกวิเนติ เอวังภาคาจะปนาสะภควโตสาวเกสุอนุสาสนีพาหุราปวัตติ รูปังอนิจจัง เวทนาอนิจจา สัญญาอนิจจา สังขาราอนิจจา วิญญาณังอนิจจัง รูปังอนัตตา เวทนาอนัตตา สัญญาอนัตตา สังขาราอนัตตา วิญญาณังอนัตตา สัพเพสังขาราอนิจจา สัพเพธัมมาอนัตตาติ ตามยังโอตินามหา ชาติยาจรามรเนนะ โส เก หิปริเทเว หิทุกเค หิโทมนัสเส หิอุปายาเส หิ ทุกโคตินาทุกขปเรตา อเปวนามิมัสสเกวรัสสะทุกขขันธัสสะอันตกิริยาปัญญาเยตาติ จิราปรินิพุตตัมปิตังภควันตังสรณังคตา ธัมมันจะสังฆันจะ ตัสสะภะคะวะโตสาสนังยถาสติยถาภรัง มานาสิกโรมาอนุปติปัชฌามา สาสโนปฏิปติ อิมัสสเกวรัสสะทุกขขันธัสสะอันตกิริยายาสังวัตโต หันธรรมยังปฏิทานคาตายโยปนามาเสน ยาเทวตาสันติวิหารวาสินี ทุเปคะเรโพธิคะเรตะหิงตะหิง ตาธรรมทานเนนะภวันตุปุชิตา โสทิงกโรนเตทวิหารมันดเร เทราจมัชฌานวกาจะภิกขโว สารามิกาทานปฏิอุปาสกา คามาจะเทสานิขมาจะอิสรา สัปปานภูตาสุขิตาภวันตุเต ชาราพุชาเยปิจะอันดสัมภวา สังเสทชาตาอัทโวปปาติกา นิยานิกังธรรมวรังปฏิจจเต สัพเพปิทุกขัสสกโรนตุสังขยัง ทาตุจิรังสตังธัมโมธัมมัตตราชปุครา สังโฆ โหตุสมัคโควะอัตถายะจะหิตายะจา อัมเหรักขตุสัทธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโน วุทิงสัมปาปุนยามะ ธัมเม อริยปเวทิเต